เจ้ายอดทุกรูปอินพรหมยมยักษ์คนธรรพ์นาคา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล19ชั้นวิมานท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท้าวกุเวรท้าววิรูปักษ์ท้าววิรูหกท้าวเวสสุวรรณที่มีฤทธิ์ เมื่อท่านได้รับรู้การกระทำของข้าพเจ้าทุกคนแล้วให้ทุกท่านมาอนุโมทนาบุญที่ข้าพเจ้าได้ถวายงานตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงวินาทีนี้ให้ทุกท่านมารับบุญรับกุศลที่ข้าพเจ้าได้ถวายงานที่วัดตะขันวันนี้เมื่อท่านรับบุญรับกุศลเรียบร้อยแล้วขออัญเชิญทุกองค์ทุกเทพทุกท่านทุกพระนามกลับภพภูมิท่านณบัดนี้ด้วยเทอญ
ครับก็ ขอบคุณ โฆษกหนุ่มไวทองนะครับ ก็สำหรับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา ที่จะยุติในส่วนตรงนี้นะครับ 4 โมงแต่ อาการที่จะมาบริจาคนะครับยังไม่ยุตินะครับ ยังไม่ยุตินะครับก็ ยังบริจาคไปได้เรื่อยๆนะ
อยู่วัดตะขันนะครับ
การจุดจะยุติในการใช้เสียงนะครับเมื่อเช้าก็ ฝนฟ้าโปรยปลายลงมาและสำหรับ งานสำคัญนะครับงานสำคัญของทางวัดนะครับก็ยัง มีอยู่ทุกวันเฉพาะอย่างยิ่ง งานยกช่อฟ้าวิหารบูรพาจารย์ที่จะเริ่ม ในวันที่ 18 19 นะครับ งาน 18 19 20 เมษายนนะครับสำหรับ
วัดตะขันระยองนะครับ ไม่ได้มานานเลยนะ
วันที่ 18 เมษายนนะครับเวลา 19 นาฬิกาโดยประมาณนะครับก็จะมีพิธียกช่อฟ้า
ก็ทำใหม่
ช่อที่ 1 และช่อที่ 2 ชั้นล่างหลังคาชั้นล่างนะครับ
มันเป็นถ้ำ
และวันที่ 19 นะครับก็จะยก 2 ช่อ ช่อข้างบนนะครับก็คือหลังคาข้างบนอีก
ก็ไงก่อนดี
2 ช่อนะครับอันนี้ก็
มันจะเข้าถ้ำนะ
แจ้งให้ทราบนะแจ้งให้ผู้มีศรัทธาพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้รับทราบนะครับและสำหรับ
ทางเข้าถ้ำ
ในการงานบุญนะครับงานบุญช่วงเช้าของ
ถอดรองเท้าก่อนนะ
วัดประเพณี สงกรานต์
ประตูอัตโนมัติเลื่อนนะ เป็นห้องแอร์ หลวงปู่พานะครับ วัดตะขันนะ สมเด็จโตนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ พุทธชินราช ครับ อ๋อเป็นช่องแอร์ มีไอน้ำด้วย ไอเย็นนะ พระแก้วมรกต อ๋อเป็นอัน นี้เขาออกไปข้างนอกได้เหมือนกันนะ แล้วกลับที่เดิม อ๋อนี่มีทางออกไปข้างนอกได้ มีทางออกมาข้างนอก ออกไม่ได้ โอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับอยู่วัดตาขัน ระยองแนะนำมาเที่ยวนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ